มหาดไทยวัฒนธรรมเอาใครอ่ะมหาดไทยโอ้ยนี่ก็มาเป็นแผงเลย โอ้ยมหาดไทยจะใครล่ะ มหาดไทยก็กันจอมพลังไงสิทำไมล่ะอ๋อก็เนี่ยขนาดมันไม่ได้เป็นผู้ว่าสระแก้วมันยังทำยิ่งกว่าผู้ว่าสระแก้วอีกอ่ะ <laughs> กันจอมพลังไปเลยรัฐมนตรีมหาดไทย กูตั้งเองอ่ะไปเลย ทำหน้าที่อะไรอย่างแรกคือเอารถส้วมไปฉี่ใส่หัวเขมร ภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ใช้อสนะคะขับรถส้วมไปเลย วันนั้นฉันถามแล้วนะว่าในนั้นมีของไหมหรือว่ามีแต่รถ ของคืออะไรวะกูถามว่ามีขี้ไหมในนั้นนะ <laughs> รถส้วมที่มันเอาไป14คันมีขี้ไหมถามมันตรงๆมันบอกมี <laughs> อยู่ครึ่งนึง <laughs> จตุพรเป็นไม่ได้ทำไมล่ะเขาติดคุกมาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติจะไม่ได้เป็น คุณสมบัติจะเป็นไม่ได้ นะเจ๊เอ๋อีเจ๊เอ๋นี่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ทำไมเอ้าเดี๋ยวข้าราชการกระเจิง เจ๊เอ๋นี่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ต้องให้ไปเป็นอย่างอื่นเจ๊เอ๋ไปเป็นอะไรเจ๊เอ๋คิดว่าน่าจะตั้งให้เป็นประธาน กรรมาธิการไม่เป็นประธานผู้อำนวยการและก็บริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับเครือข่ายทางด้านวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ เจ๊เอ๋นี่จะให้เป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ อุ้ยประธานซอฟต์พาวเวอร์นี่มันต้องระดับตุ้งติ้งสดิ้งสีจะเอาเจ๊เอ๋ไปจะมาเอาอีเจ๊เอ๋นี่แหละประธานซอฟต์พาวเวอร์ก็อีตุ้งติ้งเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ได้อีเจ๊เอ๋ก็เป็นได้ทุกอย่างนั่นแหละ เจ๊เอ๋กูตั้งเองเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ไปเลย ผู้พันเบิร์ดอีกผู้พันเบิร์ดอยู่ในราชการเป็นไม่ได้ ผู้พันเบิร์ดต้องเป็น หน้าห้องผู้พันเบิร์ดเนี่ยให้มาเป็นหน้าห้องนายกรัฐมนตรี ผู้พันเบิร์ดนะมาเป็นหน้าห้องนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ประสานงานกองทัพ นั่นแหละ ลีน่าจังเป็นอะไรโอ้ลีน่าจังแกเป็นอะไรไม่ได้หรอกแกนั่งอยู่ประตูน้ำนั่นแหละ ให้แกนั่งอยู่ประตูน้ำนั่นแหละให้แกนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็สนับสนุนสินค้าแกก็พอแล้วนั่นแหละ พี่หนุ่มกรรชัยหน่วงกรรชัยหน่วงกรรชัยตั้งไม่ได้ ทำไมล่ะเอาเขาเป็นผู้บริหารช่อง3ถือหุ้นช่อง3ตั้งพี่หนุ่มกรรชัยไปเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยพี่หนุ่มกรรชัยให้แกนั่งอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวถ้าเกิดพวกมึงขนกันมาหมดแล้วใครจะนั่งพิจารณาคดีอยู่ที่ช่อง3เล่าพี่หนุ่มก็ให้แกนั่งพิจารณาคดีอยู่ที่ช่องนั่นล่ะจะมาตั้งแกเป็นอะไรล่ะ โอเคจบ มีคนแต่งตั้งเจเล้งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ <laughs> เจเล้งแกขายลิปสติกของแกให้ได้ซะก่อน แกจะมาดูลิปสติกของคนอื่นได้ยังไงกัน ถ้าเกิดแกออกมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แกจะต้องขายลิปสติกให้คนทั้งประเทศนะไม่ใช่ขายลิปสติกให้แกคนเดียวนะเพราะฉะนั้นไม่ได้หรอกโอเคนะ โอ้ยหนอ เอาทุกคนทำไมจะมาตั้งกันเองอย่างนี้ล่ะมันไม่ได้ มันไม่ได้ เอาเจ๊ไฝเอาเจ๊เล้งไม่ได้เอาเจ๊ไฝอีกเจ๊ไฝไปเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยว เจ๊ไฝเอาไปเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยว ทำไมล่ะเอาก็เฉพาะเจ๊ไฝเนี่ย พวกเชฟ พวกอะไรต่างๆมาทั่วโลกเลยไปนั่งกินไอ้อะไรนะไข่เจียวแกอ่ะมันมาทั่วโลกเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มึงนึกดู กินไข่เจียวจานเดียว 4,000 บาทอ่ะแม่งมาทั่วโลกเลยอ่ะอย่าเจ๊ไฝอ่ะ ก็ต้องตั้งให้มันเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวแหละ แพรรี่เป็นอะไรแพรรี่เนี่ย ต้องให้กลับไปบวชเป็นพระใหม่ ทำไมล่ะเอา ก็ตอนนี้พระหายไปครึ่งประเทศแล้วตอนนี้ไม่เหลือพระแล้วแพรรี่นี่ให้แกกลับไปบวชเป็นพระแล้วให้แกเป็นประธานของมัคคทายกอีกทีหนึ่งให้แกบวชเป็นพระเสร็จแล้วก็ให้แกเป็นพระประธานจากนั้นก็ให้แกไป ทำงานภารกิจในการอบรมพระทั่วประเทศ แต่งตั้งเลย โอเค เอาอาจารย์เบียร์อีกโอ้อาจารย์เบียร์แกไม่เป็นอะไรแกห่มขาว อาจารย์เบียร์แกไม่คิดจะเป็นอะไรอาจารย์เบียร์เนี่ยเราต้องให้แกไปเป็นนู่นถ้าเกิดแกจะออกมาจากผ้าขาวอะนะกูก็ต้องให้แกไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา อาจารย์เบียร์น่ะ ทำไมล่ะอุ้ยมึงดูดิขนาดแกนั่งอยู่ตรงนั้นแกยังสั่งแกงสอนแกสั่งสอนไปทั่วประเทศเลยอะ อาจารย์เบียร์ต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเว้ยทำไมล่ะโอ้เฉพาะแกนั่งอยู่ตรงนั้นแกไม่ต้องไปออกให้นโยบายอะไรเลยแกนั่งอยู่ใน TikTok แกแหละพอแล้วให้นโยบายครูทั่วประเทศได้เลยอาจารย์เบียร์ให้แกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเลยเพราะว่าแกชอบสั่งชอบสอนแกสอนทุกคนน่ะใครเข้าไปแกก็สอนหมด <laughs> ว่าไงทำไมมึงอ่ะอ๋อนี่อยากจะได้อาจารย์เป็นผู้อ๋อนี่แหม กูไม่อยากมีเมียเป็นหมาอย่างมึงหรอกโอ้โห อาจารย์เบียร์ โอเคนะ รัฐมนตรีกีฬาเอาใครดีเรวดีสีเท้าคุณนึกถึงคนเดียว เรวดีสีเท้ารู้จักไหม เรวดีสีเท้าค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬา ระดับนายกรัฐมนตรีเนี่ยมัลลิกาเนี่ยฉันเป็นนายกเนี่ยฉันต้องผ่ากระทรวงท่องเที่ยวแยกออกไปหนึ่งกระทรวงกระทรวงกีฬาแยกออกมาหนึ่งกระทรวงจบไปจะได้ตั้งรัฐมนตรี2 คน กระทรวงคลังล่ะเอา โอ้กระทรวงคลังต้องนี่เลย กระทรวงคลังนี่นึกถึงใครไม่ได้เลย กระทรวงการคลังอะนะ กระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังมันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ มันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ มันต้องค้าขายเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจ เอาพิมพ์รีพายเขาจะออกมาได้ยังไงล่ะธุรกิจเขา 3,000 ล้านแล้วเขาจะออกมาได้ยังไงเขาออกมาไม่ได้หรอก เขาออกมาไม่ได้หรอก กระทรวงการคลังนี่ ต้อง เอาใครดีว่ากระทรวงการคลังยากนะต้องหาคนนอกอ่ะ เรวัตเหรอเรวัตให้เป็นรองนายเรวัตให้เป็นบอดี้การ์ดไง เรวัตกลิ่นเกษรเป็นบอดี้การ์ดนายก บิ๊กแต้มเนี่ยเป็นหน้าห้องและเป็นบอดี้การ์ดนายก <laughs> แหมพวกมึงตั้งกันตามใจชอบเลย <laughs> พวกเธอมีชื่อกันอยู่แค่นี้เหรอฮะ ตั้งกันเองก็สนุกดีเนาะแล้วท่านเศรษฐพุทธล่ะอ๋อท่านเศรษฐพุทธตอนโอ้ยแกจะมาเป็นเหรอรัฐมนตรีคลัง เชิญแกมาเป็นรัฐมนตรีคลังยากอยู่นะเพราะว่าปัจจุบันแกไปทำงาน ภาคเอกชนได้เงินเดือนเดือนหนึ่งแกได้ตั้งเดือนละตั้งหลายหลายล้านอ่ะ เงินเดือนแก4 ล้าน5 ล้านแกจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเงินเดือน200,000ได้ยังไงกัน แกจะมาไหมล่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ตั้งกันเองซะละอ่ะทุกคน สิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะมีนะฉันจะบอกพวกเธอให้เธอดูดิหน้าดร.มัลลิกา ฉัน อยากจะบอกว่า ตัวเนี้ยตัวเซรั่มเนี่ยควรจะมีนะเซรั่มมียัง ดร.มัลลิกาเอ็กซ์ตร้าเซรั่มตัวเซรั่มประสิทธิภาพแห่งการดูแลผิวหน้าตัวนี้เลิศมากใครก็ตามแต่ผิวแห้งผิวเหียดผิวเหี่ยวผิวกร้านผิวหยาบหยาบช้าหยาบโลนหยาบคายหยาบมากคุณพี่ใช้ตัวนี้เลยค่ะนี่ เซรั่มตัวนี้นะคะ20 ml ใช้ได้ประมาณเดือนครึ่งหยดแค่2หยดบนใบหน้าแล้วก็เกลี่ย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 คุณพี่ขาตัวนี้หลุมสิวเอยหลุมอุกาบาตบนใบหน้าหลุมตรงไหนที่มันเป็นรูรูคุณพี่ตัวนี้กระชับรูขุมขนด้วยตัวนี้นะคะจัดไปเลยค่ะ1กล่อง 1,000 บาทซื้อ2กล่องแถม1กล่อง ขวดข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนปกติขวดแบบนี้คุณซื้อในเคาน์เตอร์แบรนด์ประมาณ 8,000 บาท 4,000 บาทอย่างต่ำบางยี่ห้อ 4,000 กว่าบาทบางยี่ห้อ 8,000 กว่าบาทวันนี้ดร.มัลลิกาขายแค่1ขวด 1,000 บาทและใช้ได้ผลเพียงแค่ขวดแรกเลย เลิศมาก ตัวนี้ สกินแคร์ตัวนี้น่าเลิศมากทุกคนใครก็ตามแต่หน้าเหียกหน้าเหี่ยวหน้าแห้งใครหน้าแห้งหน้าเหียกหน้าเหี่ยวเคยรู้ไหมถ้าเกิดคุณรูขุมขนเนี่ยกว้างคุณจะแก่เร็วถ้าใครแล้วก็สกปรกเร็วหน้าคุณจะเป็นสิวอักเสบเป็นแผลอักเสบเยอะเพราะว่ารูขุมขนกว้างเนี่ยมันเป็นร่องรอยแห่งการที่พวกฝุ่น PM อะไรต่างๆมันจะตกในรูขุมขนเธอเพราะฉะนั้นเธอต้องกระชับรูขุมขนตัวนี้1ช่วยกระชับรูขุมขน2มี astaxanthin ที่จะช่วยไล่พวกฝ้ากระจุดด่างดำได้3ก็คือมีนะคะตัวของน้ำมันอะโวคาโดบวกกับน้ำมัน blackcurrant แล้วก็น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน3น้ำมันนั้นนะคะผนึกรวมกันมันจึงเป็นพลังแห่งการฟื้นฟูผิวไปที่รูขุมขนขนาดเล็กๆนะมันสามารถที่จะฟื้นผิวตั้งแต่ใต้รากผิวเพราะว่าตัวของน้ำมันอะโวคาโดนั้นมันช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มันจะทำให้ดูแลจนกระทั่งรากผิวข้างในแข็งแรงจากข้างในสู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นหน้าเธอจะผิวแข็งแรงพอผิวแข็งแรงเสร็จผิวเธอจะรูขุมขนกระชับและจากนั้นปุ๊บพอกระชับปุ๊บนะคะหน้าของเธอก็จะเรียบเนียนตึงและตัวนี้นอกจากไล่ฝ้าไล่กระแล้วความแห้งความเหี่ยความเหี่ยวตัวนี้นะคะมันก็จะไปช่วยเสริมสร้างโครงสร้างของผิวให้คุณเนี่ยผิวแข็งแรงเพราะฉะนั้นตัวนี้เลิศมากค่ะทุกคน Extra Serum อยู่ในตะกร้าแล้วตะกร้าที่22ค่ะ Extra Serum ตะกร้าที่22นะคะ Extra Serum กระทรวงการต่างประเทศหม่อมหลวงกร หม่อมหลวงกรเอาไปอยู่กระทรวงพลังงานอ๋อกระทรวงพลังงานจองพี่รสนาไว้แล้ว รสนาโตสิตกุลเอาไปอยู่กระทรวงพลังงาน มีคนบอกว่าแล้วธนาธรล่ะไปอยู่กระทรวงอะไรโอ้ยเนาะ นายกชื่อมัลลิกาแล้วมึงจะเอาธนาธรมาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไงกันแล้ว แต่ถ้าเกิดจะเอามาถ้าเขาจะมานะก็ตั้งให้เป็นรัฐมนตรีเกษตร ฮะ เอาธนาธรเป็นรัฐมนตรีเกษตรธนาทวยเป็นรัฐมนตรีเกษตร เป็นรัฐมนตรีเกษตรเพื่ออะไรล่ะเพื่อจะได้ไปยึดที่ดินแม่มันกลับคืนมาไง ทำไมล่ะเอ้า ก็เขามีเรื่องที่ดินป่าสงวนอยู่ ก็ไปยึดที่ดินแม่มา ไปยึดที่ดินป่าสงวนมาแล้วก็ไปยึดที่ดินสปก.มาคืนซะทั้งตัวทั้งของตัวเขาด้วยแล้วก็แม่เขาด้วยแล้วก็น้องเขาด้วยแล้วพี่เขาด้วย ให้เป็นรัฐมนตรีเพื่อจะได้ไปยึดที่ดินแม่มาคืนหลวง เอาที่ดินพระเอาที่ดินมาคืนซะเอาที่ดินมาคืนชาวบ้านเอาที่ดินป่าสงวนที่ยึดไปเดี๋ยวมึงเอามาคืนป่าให้เอาที่ดินมาคืนป่าซะ